หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
อืม
วันนี้วันนี้หนู
ไม่ได้โชว์หน้า
วันนี้หนูไม่ได้โชว์หน้านะคะ เพราะว่าไฟดับค่ะ ก็ขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
ออกนอกพื้น
ก็เลยออกมานอกพื้นที่ค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ สิบเอ็ดจุดสามห้า อยู่ที่ หนึ่งห้าห้าเก้าจุดสองสาม แนวรับจะเป็น หนึ่งห้าเจ็ดหกจุดเจ็ดหก แนวต้านจะเป็น หนึ่ง หกหนึ่งสามจุดสามแปด ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งหกสามหกจุดศูนย์สอง ค่ะ ไปดูเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบติดลบ แปดจุดเก้าหก อยู่ที่ เก้าหกสามจุดเจ็ดห้า แนวรับจะเป็น เก้าห้าแปดจุดเจ็ดเจ็ด แนวต้านจะเป็น เก้าแปดเจ็ดจุดหกสาม ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าจุดสี่หก ค่ะ กลับไป time frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่หนึ่ง ซี เอช ซี เอช ราคา ห้าบาทสามสิบ สตางค์ บวก สิบห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ซี เอช ก็เปิดกระโดดนิดนึงขึ้นไปที่ ห้าบาทสี่สิบ สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ ไซด์เวย์สะสมตรงเส้นกั้นน้ำแล้วก็ปิดที่ ห้าบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ ซี เอช ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สามแท่งสุดท้ายทำให้ ซี เอช ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ ซี เอช ก็จะเห็นว่า นี่ก็เพิ่งจะ ลงตลาดมา แล้วก็ไซด์เวย์สะสมอยู่เหนือน้ำค่ะ จุดสูงสุดจะเป็น หกบาทสิบ สตางค์ค่ะ ซี เอช เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายอาหารและผลไม้แปรรูป ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าบาทสิบ สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป พิโม พิโม ราคา สามบาทห้าสิบแปด สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ พิโมก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทหกสิบ สตางค์ ลดลงมาต่ำสุดที่ สามบาทห้าสิบสี่ สตางค์ ไซด์เวย์สะสมปิดที่ สามบาทห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของพิโมก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้พิโมปิดกระโดดนิดหนึ่งค่ะ ดู Time Frame Day ของพิโมก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมลอยลงมาต่ำสุดสุดที่ สามบาทสามสิบแปด สตางค์ แล้วก็พยายามที่จะดันขึ้นไปเหนือน้ำค่ะ จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่ สามบาทหกสิบหก สตางค์ค่ะ พิโมเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตผลิตและจำหน่ายมอเตอร์สำหรับเครื่องปรับอากาศ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน สามบาทหกสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป บี อี เอ็ม บี อี เอ็ม ราคา เก้าบาทสามสิบ สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะเปิดตลาดแท่งนี้ บี อี เอ็ม ก็ลดลงมา ก่อนที่ เก้าบาทสิบ สตางค์ แล้วก็ sideway up สะสมดันขึ้นไปสูงสุดที่ เก้าบาทสามสิบห้า สตางค์ แล้วก็ลดลงมาปิดที่ เก้าบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะค่ะ ดู Time Frame Day ของ บี อี เอ็ม ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ลดลงมาตรงเส้นกั้นน้ำพอดีที่ เก้าบาทสิบ สตางค์ แล้วก็ ต้องรอดูว่า บี อี เอ็ม จะกลับตัวได้ไหม บี อี เอ็ม เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า มี value ราย day อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ เก้าบาทสิบ สตางค์ แนวต้าน เก้าบาทสี่สิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เก้าบาทหกสิบห้า สตางค์ค่ะ แต่ว่า บี อี เอ็ม มีข่าวว่าศาลอาญาคดีทุจริตยกฟ้อง ดำเนินสายสีส้มเดินหน้าฉลุย บี อี เอ็ม มั่นใจลงนามสัญญาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ย้ำการเงินแกร่งพร้อมลงทุน สามหมื่น ล้านบาท ข่าวจากทันหุ้นค่ะ ตัวต่อไปว่า ว่าราคา สามบาทห้าสิบแปด สตางค์ บวก แปด สตางค์ค่ะเปิดตลาดแห่งนี้ วาก็ลดลงมาก่อนที่ สามบาทสี่สิบ สตางค์ sideway สะสมแล้วก็ดันขึ้นไปปิดกระโดดที่ สามบาทห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของวาก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สามแท่งสุดท้ายทำให้วาปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของวาก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมเพื่อที่จะดันกลับขึ้นไป จุดเบรกก็จะอยู่ที่ สามบาทหกสิบหก สตางค์ค่ะ วาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน สามบาทหกสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปกันกุล กันกุลราคา ห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ บวก ห้า สตางค์ค่ะเปิดตลาดแห่งนี้ กันกุลก็ลดลงมาก่อนที่ ห้าบาทสิบ สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมขึ้นไปปิดกระโดดที่ ห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของกันกุลก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้กันกุลปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของกันกุลก็จะเห็นว่า นี่ก็ลดลงมาต่ำสุดๆที่ ห้า บาทถ้วน แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะกลับตัวได้ไหม จุดเบรกก็จะอยู่ที่ ห้า บาท สี่สิบห้า สตางค์เป็นต้านแรกค่ะ กันกุลเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายระบบไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้า บาท สิบ สตางค์ แนวต้าน ห้า บาท สามสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้า บาท สี่สิบ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ยู เอ็ม ไอ ยู เอ็ม ไอ ราคา หนึ่งบาท เก้าสิบเก้า สตางค์ บวก สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ยู เอ็ม ไอ ก็ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาท สิบสี่ สตางค์ ลดลงมาไซด์เวย์สะสม ลดลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาท เก้าสิบสาม สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปที่ หนึ่งบาท เก้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ ยู เอ็ม ไอ ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้ ยู เอ็ม ไอ ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ ยู เอ็ม ไอ ก็จะเห็นว่า วันนี้ก็ไซด์เวย์แล้วก็ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป ตอนนี้ก็อยู่โซนเหนือน้ำค่ะ จุดเบรกสูงสุดก็จะอยู่ที่ สองบาท ยี่สิบสอง สตางค์ค่ะ ยู เอ็ม ไอ เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายกระเบื้อง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาท เก้าสิบสาม สตางค์ แนวต้าน สองบาท หก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาท ยี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาท สิบสี่ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอ ห้า เอ ห้า ราคา สองบาท สามสิบแปด สตางค์ บวก สิบสอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ก็ เอ ห้า ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาท สี่สิบ สตางค์ ลดลงมาไซด์เวย์สะสมปิดที่ สองบาท สามสิบแปด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ เอ ห้า ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ เอ ห้า ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ เอ ห้า ก็จะเห็นว่า วันนี้ก็ลดลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาท เก้าสิบสาม สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาท หกสิบสอง สตางค์ แล้วก็ เหมือนจะหล่นลงมา แต่ว่าภาพรวมก็ยังถือว่าเป็นหุ้นทรงขาขึ้นอยู่ค่ะ เอ ห้า เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาท สามสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน สองบาท สี่สิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาท ห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ แต่ว่า เอ ห้า มี Big Lot เข้าจำนวน ยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ ตัวต่อไป เอ ซี อี เอ ซี อี ราคา สองบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์บวก หก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ ซี อี ก็ sideway สะสมลดลงมาต่ำสุดที่ สอง บาท ลดลงมาปิดที่ สองบาทหกสิบหก สตางค์ค่ะ ภาพรวมวันนี้ก็ยังถือว่า sideway สะสมอยู่ทั้งวันค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้ เอ ซี อี ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ เอ ซี อี ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ลงมาสุดๆที่ สองบาทหกสิบสอง สตางค์ แท่งเขียวตรงนี้ก็เป็นหุ้นทรงกลับตัวค่ะ จุดเบรกก็จะอยู่ที่ สองบาทเก้าสิบหก สตางค์ ถึงจะถือว่าเป็นหุ้นทรงกลับตัวชัดเจนค่ะ เอ ซี อี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทหกสิบหก สตางค์ แนวต้าน สองบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทแปดสิบสาม สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป อี อาร์ ดับเบิลยู อี อาร์ ดับเบิลยู ราคา สี่บาทสี่สิบ สตางค์ บวก สิบสี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ อี อาร์ ดับเบิลยู ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทสิบหก สตางค์ ดันขึ้นไปรอบแรกที่ สี่บาทสามสิบสี่ สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปปิดกระโดดที่ สี่บาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ อี อาร์ ดับเบิลยู ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้ อี อาร์ ดับเบิลยู ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ อี อาร์ ดับเบิลยู ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway แล้วก็ sideway up ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สี่บาทห้าสิบหก สตางค์ แล้วก็ลงมา sideway ค่ะ ภาพรวมก็ยังถือว่าเป็นหุ้นทรงขาขึ้นค่ะ แล้วก็อยู่เหนือน้ำด้วย อี อาร์ ดับเบิลยู เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับการลงทุนและการโรงแรม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทสามสิบ สตางค์ แนวต้าน สี่บาทห้าสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทหกสิบ สตางค์ค่ะ แต่ว่า อี อาร์ ดับเบิลยู อยู่ในโซน Overbought ค่ะ ตัวต่อไป เอ ไอ อี เอ ไอ อี ราคา สามบาทสี่สิบหก สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ ไอ อี ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทห้าสิบสอง สตางค์ ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทสามสิบหก สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปปิดที่ สามบาทสี่สิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ เอ ไอ อี ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ที่สุดท้ายทำให้ เอ ไอ อี ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ เอ ไอ อี ก็จะเห็นว่านี่ก็ลดลงมาต่ำสุดที่ สามบาทสิบหก สตางค์ แล้วก็พยายามจะดันขึ้นไปเหนือน้ำค่ะ เอ ไอ อี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตน้ำมันประเภทต่างๆ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทสามสิบห้า สตางค์ แนวต้าน สามบาทห้าสิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทหกสิบสอง สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เค เอส แอล เค เอส แอล ราคา สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ บวก สิบสี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ เค เอส แอล ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทแปดสิบ สตางค์ ดันขึ้นไปรอบแรกที่ สามบาทเก้าสิบสอง สตางค์ แล้วก็เบรกจุดเดิมดันขึ้นไปสูงสุดที่ สี่ บาทถ้วน แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ เค เอส แอล ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ เค เอส แอล ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ เค เอส แอล ก็จะเห็นว่าวันนี้ก็ sideway สะสมตรงเส้นน้ำเพื่อยืนระยะค่ะ จุดเบรกสูงสุดก็จะเป็น สี่บาทสิบหก สตางค์ค่ะ มี volume ทยอยเข้าด้วย เค เอส แอล เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทราย ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน สี่บาทแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสิบหก สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายก็คือ เอ เอฟ เอ เอฟ ราคา หนึ่งบาทสิบเก้า สตางค์ บวก สิบสาม สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ เอฟ ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทสี่ สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ หนึ่งบาทสิบเก้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ เอ เอฟ ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ชุดสุดท้ายทำให้ เอ เอฟ ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ เอ เอฟ ก็จะเห็นว่าวันนี้ก็ sideway สะสมพยายามจะดันขึ้นไปที่ หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ให้ได้ค่ะ ก็มี volume เข้า เอ เอฟ เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ สามสิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสามสิบสี่ สตางค์ค่ะ แต่ว่า เอ เอฟ อยู่ในโซน Overbought ค่ะ อันนี้ก็ไม่มีหุ้น Warrant นะคะ มีหุ้นที่ติดสแกนแต่ไม่ได้ลงก็คือ Pro N Plan B ซิด B ทีม G แล้วก็ ที ยู ค่ะ เพราะว่าเขาแพงเกินค่ะ ก็มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ Tiger จำนวน ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ไอ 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 จำนวน ยี่สิบ ล้านบาท เอฟ เอ็น เอส จำนวน ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ ความจริงมีหุ้นชนเพดานด้วยนะคะ ก็คือปกิจค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ